การทําบุญให้ทานนั้นพระพุทธเจ้าไม่ได้เน้นมาต้องมากเน้นที่ใจเน้นที่ใจเราความศรัทธาต่อพระพุทธเจ้าต่อพระธรรมต่อพระสงฆ์ต่อบุญต่อกุศลนี่มากแค่ไหนถ้ามีศรัทธามากผลมากนับถิจิตตังประสันนำเหภะกานามทักขินาเมื่อจิตเลื่อมใสแล้วบุญนั้นจะชื่อว่าน้อยนั้นไม่มี แม้แต่โภคะหรือทรัพย์ที่เราบริจาคน้อยแต่ศรัทธามันมากผลมันก็มากถ้ามีศรัทธามากให้มากผลก็ยิ่งมากมหตธโนมห้าโโครวยด้วยสวยด้วยหล่องามด้วยถ้าให้ทานด้วยศรัทธาให้ทานด้วยความเคารพสักกจังทานนังเทติ ลูกก็จะดีสามีก็จะดังใจภรรยาก็ดังคิดบริวารญาติพี่น้องก็จะเป็นคนซื่อสัตย์กตัญญู